เริ่มต้นกันที่ เพราะเพราะอ่อนหวานก่อน ทนายบอลณัฐนันท์กัลยาสิริ ได้แชร์ภาพพาดหัวข่าวที่เท้งแนะนำรัฐบาล ซึ่งแนะนำไอ้สิ่งที่เขาทำอยู่แล้วนั่นแหละ ผมจึงอยากจะบอกว่าเราฉลาดพอที่จะสอดหรือเสือกแล้วหรอ เท้งเคยคิดประเด็นนี้ไหม ว่ายิ่งพูดยิ่งโชว์โง่ ยิ่งพูดยิ่งไม่มีประโยชน์กับสถานการณ์ยิ่งพูดยิ่งเกะกะ เสียงในหัวคนจึงบอกว่าไปเล่นไกลๆตีนก่อนได้ไหม ณัฐนันท์กัลยาสิริบอกว่าข้อเสนอนี้เพื่อใคร โดยภาพที่เขาแชร์มาเป็นเรื่องของหลักสามแนวรบ ที่เท้งพูด แต่รัฐบาลเขาทำอยู่ทำแล้วไม่รู้จะพูดทำไม ณัฐนันท์กัลยาสิริทนายบอลจึงบอกว่า ข้อเสนอนี้เพื่อใคร หลังจากสงครามรอบแรกที่เขมรเริ่มก่อนในระหว่างการเจรจาที่ผ่านมา เขมรวางกับระเบิดใหม่ไปพลางทหารไทยเสียขาไปหลายนาย ไม่ว่าไทยจะพยายามเจรจากี่รอบก็ไม่เป็นผล กระทรวงการต่างประเทศยุคนี้ก็ทำการทูตเชิงรุก แม้เขมรจนแต้มทางการทูตก็ยังยับยั้งการวางกับระเบิดและการซ่องสุมกำลังของเขมรไม่ได้ กู้ระเบิดกี่รอบก็ไม่จบเพราะเขมรก็วางกับระเบิดใหม่แถมสะสมกำลังอย่างต่อเนื่อง ขาแต่ละขาคือชีวิตคนคนหนึ่ง ที่ไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป วันนี้พี่เท้งชวนเขมรกลับโต๊ะเจรจา ซึ่งแน่นอนวันหนึ่งเขมรก็จะยอมแต่จะยอมก็ต่อเมื่อเพลียงพล้ำเพื่อไปซ่องสุมกำลังและวางกับระเบิดใหม่ คนไทยหลายคนเรียกร้องให้รัฐบาลอัดเขมรให้หมอบ ปลดทำลายศักยภาพทางทหารของเขมรให้ราบคาบ ให้ไม่สามารถมารุกรานแผ่นดินไทยได้อีกนานแสนนาน ซึ่งน่าจะเซฟชีวิตทหารไทยและรักษาความสงบได้ในระยะยาวแบบเจ็บแต่จบ ข้อเรียกร้องประเภทนี้ของพี่เท้งมีประโยชน์อะไรบ้างในเวลานี้ นอกจากจะสร้างความชอบธรรมให้เขมรกลับสู่โต๊ะเจรจาได้ ในวันเขมรเพลียงพล้ำ เพื่ออะไรเพื่อเขมรจะได้มีเวลาตั้งตัววางกับระเบิดใหม่ซ่องสุมกำลังได้เพิ่มเหมือนที่ผ่านๆมารอเวลารุกรานเราอีกรอบงั้นเหรอ หรือเพียงกลัวว่าหากทหารรบจนวันหนึ่งชนะเขมรได้ราบคาบ ทหารจะกลายเป็นฮีโร่ นักการเมืองที่เคยด่าทหารจะดูโง่ หรือยังไง นี่คือคำถามจากทนายบอลณัฐนันท์กัลยาสิริครับ